นี่ใหญ่ใหญ่กว่าบ้านเราเลยนะครับผม แต่ละเอาขึ้นมาหลากหลายชนิดเลยนะครับ นี่กิโลละ100นะครับ ตัวสวยๆเลยนะครับปลาเพื่อนๆ สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับผม ความสุขก็อยู่รอบตัวเรานะครับผมความสุขของผมก็ได้ทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับความสุขตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับจะพาเพื่อน FC มาดูนี่ครับ เป็นชาวประมงนะครับถือว่าเป็นแหล่งจุดใหญ่ของภูเก็ตเลยนะครับเป็นแหล่งที่ลงปลานะครับผม นี่ครับกำลังขึ้นปลากันเลยนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูนะครับ โอ้เรือแต่ละคันลำนี้สุดยอดนะครับเรือลำใหญ่ๆนั้นเลยนะครับผม นี่ครับกำลังขึ้นบริเวณก็เรือก็คือนี่ครับชาวประมงนะครับผมกำลังขึ้นปลาเลยนะครับ ปลาก็มีหลากหลายชนิดก็เรือก็ถือว่าลำใหญ่เลยนะครับ นี่ใหญ่ใหญ่กว่าบ้านเราเลยนะครับผม แต่ละลำนี่โอ้โหอลังการมากครับผม สุดยอดครับ นี่ครับ ผู้คนทำงานก็เยอะนะครับบริเวณก็คือตรงนี้เป็นบริเวณแพปลานะครับผม แพปลาก็ถือว่าจุดใหญ่เลยครับ แห่งรวมพวกปลาชาวประมงนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อน FC เข้าไปดูบริเวณโซนข้างในนะครับผม บริเวณโซนข้างในก็ถือว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับเรือแต่ละลำโอ้โหลำใหญ่ๆแล้วเท่าตึกเลยนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้ก็กำลังคัดปลาอยู่นะครับผม เอาขึ้นมาเป็นเข่งเป็นเข่งเลยนะครับผม ก็เป็นการคัดแยกปลานะครับ เอาขึ้นมาหลากหลายชนิดเลยนะครับ อ๋อเราก็ต้องมาคอยแยกใช่ไหม นี่ก็ถือว่ายังเป็นรวมปลาอยู่นะครับผมแล้วก็จะมาแยกนะครับ ตอนนี้เป็นเข่งๆเลยนะครับผม นี่ครับปลาหมึก นี่ผมไม่แน่ใจนะครับลูกปลาโอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม บริเวณโซนข้างในครับผม
ได้ยังไหม
นอกเรา
ถ่ายคลิป
บริเวณโซนรอบนอกนะครับผม เราจะพาเพื่อนดูนะครับเป็นแพปลาถือว่าเป็นแพปลาที่ใหญ่มากนะครับผมในเขตภูเก็ตนะครับผม เป็นจุดบริเวณที่ ชาวประมงเขามาขึ้นปลานะครับ ไปดูบริเวณข้างในครับ ก็ถือว่าอีกหนึ่งพื้นที่ที่ว่ากว้างใช้ได้ครับ ไปครับไปดูข้างในครับผมก็ หนาตาด้วยปลานะครับผมเข่งปลาเพียบ ยอดอลังการมากครับผม ปลาหลากหลายชนิดนะครับ ยอดปลาครับผมโอ้โห กำลังคัดปลาอยู่นะครับผม ปลาเกาลัด มีแต่เข่งปลานั้นนะครับผมเพียบ นี่ก็คัดปลาอยู่นะครับ ปลาสดๆนะครับ นี่ครับปลาใหญ่นะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดปลาครับ ไป
ขายไหมเขาแบ่งขายไหม
เขาไม่น่าแบก ก็ถือว่าเป็นจุดใหญ่นะครับผม กำลังคัดปลา นี่ปลาหมึกนะครับผม ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผม สดๆครับผม สดๆจากเล ตัวสวยๆเลยนะครับปลาเพื่อนๆ แต่ละตัวสุดยอดเลยครับสวยๆนั่นนะครับ อันนี้คือปลาจริงๆเลยนะครับ อลังการด้วยปลานะครับ โอ้นี่ครับหางโผล่ตัวใหญ่เลยนะครับ อันนี้ปลาสากนะครับปลาสาก ตัวใหญ่มากนะครับผม คัดหลายจุดนะครับเพื่อนๆปลา มีหลากหลายชนิดนะครับสำหรับปลาทะเลนะครับ ครับยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่สำหรับปลาใหญ่นะครับผม คนที่ชื่นชอบปลาตัวใหญ่ๆนะครับ อ๋อนี่ number หรือราคา
ราคา
ราคา นี่ครับ ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่าเป็นราคาหรือว่าอะไรนะครับ เป็นตัวใหญ่
แกง
นี่ครับแต่ละตัวครับผม
โล80แกงส้มอร่อย
150อันนี้เป็น number หรือว่าอะไรครับ เป็นราคาเหรอ
ราคาค่ะ
อ๋อ เป็นราคานะเพื่อนๆนี่ ราคากิโลละ110 บาทนะครับผม อันนี้กิโลละ100นะครับ โอ้โห แพงนะ
5 โลก็400นะ
ครับ ก็ถือว่ายังวุ่นวายนะครับ ตอนนี้ก็คือคนก็ยังทำงานทำอะไรนะครับ เพราะว่าผู้คนก็ยังเยอะถือว่าปลากำลังเอาขึ้นมาจากเรือนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับผม ก็ถือว่าปลาสุดยอดเลยนะครับ เยอะ หลากหลายนะครับผม
โล10 บาท ไหวไหม
นี่ครับก็ถือว่าเป็นแพปลาที่แหล่งใหญ่ในภูเก็ตเลยนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งถือว่าใช้ได้ก็คือปลาขึ้นเยอะมากนะครับ ผม ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมสำหรับกินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ
ก็วันนั้นได้ขับรถผ่านไปตรงเกาะสิเหร่ก็เลยแวะเข้าไปดูแพปลาองค์การเกาะสิเหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นแพปลาที่จุดใหญ่มากๆของในภูเก็ตนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็ตื่นตาตื่นใจดีครับ ก็ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณมากครับ